สวัสดีครับผมเซลแนนนะครับผมมาอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับเป็นช่วงที่ผมไม่ได้ทำนานมากแล้วนะครับเป็นสาระติดตลกนะครับแต่ว่าคลิปนี้อาจจะไม่ได้ตลกนิดนึงอาจจะมีสาระมากกว่าหรืออะไรเงี้ยนะครับอ่ะเข้าเรื่องกันดีกว่าอย่างแรกก่อนเลยนะครับผม ที่คำถามที่ถามกันเข้ามาเยอะมากลูกค้าเพจนะครับถามเยอะ ทั้งค้า YouTube ด้วย ก็คือ X Series เนี่ย 2024 นะครับมีกี่สีนะครับผมตอบให้ก่อนเลยนะครับอย่างแรกก่อนเลยนะครับก็จะมี2สีนะครับมีสีขาวกับสีดำนะครับผม แล้วก็ จะมีตัวของยกสูงก็เป็นสีขาวกับสีดำเหมือนกันนะครับทั้งตัวแคปและตัว4ประตูนะครับผม แล้วก็คำถามยอดฮิตนะครับผมอีกหนึ่งข้อเลยนะครับผมก็ ถามว่า X Series ตัวเตี้ย มีเกียร์ออโต้ไหมซึ่งจริงๆแล้ว X Series ไม่มีเกียร์ออโต้นะครับผมตัวสูงมาตรฐานหรือตัวเตี้ยนั่นเองนะครับผมจะเป็นเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ manual ทั้งหมดนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นเกียร์ออโต้เนี่ยก็จะเป็นตัว4ประตูยกสูงตัวท็อปเท่านั้นนะครับผม ก็จะเป็นยกสูงนะครับยกสูงก็จะมีสีขาวมุกกับตัวสีขาวดำเหมือนกันนะครับผม แล้วก็คำถามที่3นะครับผม ก็คือ X Series เนี่ย มีสีเทาแลมโบไหม ตอนนี้นะครับถ้ามีสีเทาแลมโบจะมีแต่ปี 2023 นะครับผมเป็นตัวรุ่นก่อนโฉมนี้นะครับปัจจุบันนะครับผม ก็จะมีสีขาวสีดำนะครับแล้วก็สีเทานะครับแต่ตอนนี้ทางศูนย์ของเราเนี่ยครับผมก็จะเหลือแต่สีเทาแลมโบอย่างเดียวนะครับเป็นแคปยกสูงนะครับผมที่ผมทำแคมเปญไปนะครับผม แล้วก็ที่ผมมาบอกเนี่ยเพราะว่าบางทีเจอปัญหาตรงนี้เยอะมากนะครับลูกค้าส่วนใหญ่จะถามนะครับว่า X Series ตัวเตี้ยเนี่ยมีเกียร์ออโต้ไหมหรืออะไรครับเยอะมาก เยอะจนแบบบางทีอาจจะต้องแบบทำคลิปออกมาอธิบายลูกค้านะครับว่ามันไม่มีจริงๆนะครับผมถ้าจะเป็นออโต้เนี่ยอาจจะต้องเป็นตัว S หรือว่าตัว L ปกติเป็นเหมือนว่าเป็นที่มันไม่ใช่เป็นชุดแต่งของ X Series นะครับบางท่านอาจจะเจอมาที่ บางที่บอกว่า X Series เกียร์ออโต้เนี่ยอาจจะเข้าใจผิดในการที่ว่า ดูจากชุดแต่งเป็นตัว Sporty อะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ทำเป็นเกียร์ออโต้มาอะไรเงี้ยครับผมลูกค้าก็เลยมองว่าเอ๊ะอย่างเงี้ยมันเหมือน X Series นะอะไรเงี้ยมีเกียร์ออโต้ด้วยอะไรเงี้ยครับก็อันเนี้ยมาบอกให้ลูกค้าเข้าใจกันนะครับผมแล้วก็มีแคมเปญดีๆมาฝากด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยสำหรับ เดือนนี้แต่ก็ไม่รู้ว่ามีอีกหลายเดือนหรือเปล่านะครับแคมเปญ2แคมเปญเลยนะครับผมแคมเปญแรกนะครับ ก็คือตัว Space Cab นะครับตัว S นะครับไม่ว่าเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้นะครับผมจะมีช่วยผ่อนทั้งหมด2ปีนะครับหรือทั้งหมด24งวดนะครับผมเป็นงวดละ 2,000 บาทนะครับผมเป็นแคมเปญพิเศษนะครับไม่ว่าจะดาวเท่าไหร่ก็ได้นะครับกี่ปีก็ได้นะครับก็จะมีช่วยผ่อนเดือนละ 2,000 นะครับผมแล้วก็อีกแคมเปญหนึ่งนะครับเป็นตัวของ X Series นะครับ X Series ของเราเนี่ยก็จะมีแคมเปญตัว 0% 0% เนี่ยอันนี้ผมพูดไปหลายคลิปแล้วก็จะเป็นตัวของไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะครับ X Series ไม่ว่าจะเป็น Euro 4 Euro 5 หรืออะไรครับ ก็สามารถทำเป็น 0% ได้นะครับก็มีเงื่อนไขก็คือลูกค้าต้องดาวที่ทั้งหมด 25% นะครับผ่อน 48 งวดนะครับผมหรืออาจจะดาวเยอะกว่านี้แต่ว่าปีจำนวนอาจจะมากกว่านั้นก็ได้แต่ว่าดอกเบี้ยก็อาจจะ เบาลงมากว่าปกตินิดนึงนะครับผมก็เดี๋ยวขอฝากแคมเปญไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อาจจะไม่ได้แบบมีแบบติดตลกอะไรมากมายนะครับ เป็นสาระดีๆนะครับ มาบอกลูกค้านะครับผมซึ่ง รายการนี้ผมอาจจะไม่ได้ทำนานแล้วนะครับผมตรงเนี้ยก็อันนี้มาทำเดี๋ยวมาทำเริ่มกันใหม่นะครับผมก็เดี๋ยวขอฝากอันนี้ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ